อันว่าคนขยันนี่อยู่ไกลปานใดก็สิย่าง คันว่าคนขี้คร้านอยู่ใกล้ก็ว่าไกล อันว่าความงามนี้บ่มีไผได้เติมแต่ง งามด้วยธรรมชาติเพิ่นนั้นได้แต่งมา มองสุดตาทางพู้นภูเขาตั้งตระหง่า อยากมีบุญวาสนาเด้ได้ไปพบไปพ้อผู้สาวนี่จั่งแม่นงามเนาะครับน้อ สวัสดีครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาว มาพ้อกับผมอีกแล้วบ่าวนุสรณ์ทางช่องฮักในต่างแดนเนาะครับน้อ มื้อนี้บ่าวนุสรณ์ก็สิมีเรื่องราวมีวิถีชีวิตอ่าของน้องจ็อกกี้เนาะครับเนาะได้เก็บข้าวขึ้นลานหรือว่าตีข้าวเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเบิ่งว่าอ่าเพิ่นสิเก็บแบบใดสิเป็นจั่งใดน้อน้องจ็อกกี้เพิ่นสิเก็บข้าวเพิ่นสิแบกข้าวเป้ข้าวแบบใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งน้องจ็อกกี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป้ข้าวอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนเป้ข้าวหั้นเพิ่นก็อ่าถ่ายวิดีโอบ่ได้บ่มีคนถ่ายให้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยได้มาถ่ายตอนที่คนอื่นน่ะเป้ข้าวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอ่าได้บอกบ่าวนุสรณ์นี่ว่าอ่าจ็อกกี้ก็ได้เป้อยู่เด้อแต่ว่าจ็อกกี้บ่มีไผถ่ายให้เนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่าก็เลยสิถ่ายเอาคนอื่นเป้เนี่ยก็แบบนี้ล่ะครับจ็อกกี้เพิ่นก็เป้แบบนี้เนาะครับเนาะคำว่าเป้ก็คือแบกข้าวขึ้นลานเนาะครับเนาะเพื่อเอาไปตี คนที่ตีเพิ่นก็มีหน้าที่ตีข้าวอยู่เทิงลาน คนที่แบกก็เฮาก็มาเบิ่งวิธีว่าเพิ่นแบกแบบใดนะครับเนาะต้องแบกตั้งแต่ตีนเขาขึ้นไปฮอดลานลานบัดลานตั้งอยู่เทิงเนาะครับเนาะเฮามาเบิ่งว่าสิเมื่อยลำบากขนาดใดถ้าให้บ่าวนุสรณ์แบกบ่าวนุสรณ์ก็แบกบ่ได้ดอกเนาะครับเนาะคือเขาเจ้าก็มันก็สิก็ก็ก็แล้วแต่วิถีชีวิตของเพิ่นน่ะเนาะครับเนาะวิถีชีวิตของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาแบบนี้เพิ่นก็ชินแบบนี้เฮ็ดได้อ่าหลายครั้งหลายเทื่อหลายปีดีดักมาเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ก็เลยเป็นความเคยชินของเพิ่นเนาะครับเนาะบ่าวนุสรณ์ก็เฮ็ดนาอยู่พื้นพื้นราบบ่ได้เฮ็ดนาบนเทิงภูเขาก็เลยบ่มีโอกาสได้ไป <laughs> แบกได้แต่เอาบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาได้เบิ่งว่าเนี่ยคือวิถีชีวิตอีกมุมหนึ่งที่เฮาบ่ได้เห็น บ่าวนุสรณ์ก็บ่เคยเห็น บ่าวนุสรณ์ก็เชื่อว่าหลายคนก็บ่เคยเห็นว่าปลูกข้าวเทิงภูเขา มันสิเมื่อยส่ำใด มันสิลำบากส่ำใดเนาะครับเนาะ ก็อย่างที่ภาพที่เราเห็นนี่แหละ เพิ่นก็ต้องแบกจากตีนเขาขึ้นมาเทิงเขา เพื่อสิมาตี ตีแล้วยังบ่พอเด้อครับ เพิ่นก็สิได้ใส่กระสอบ สอบแล้วก็ต้องขนเมือเรือนแล้วก็เมือขึ้นยุ้งข้าว หรือว่าใส่เล้านั่นเองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งในขั้นตอนการวิธีการทำของเพิ่นเลยเนาะครับ ว่าเพิ่นสิทำแบบใด เฮ็ดแบบใด วิธีเป้ เป้แบบใด อ่าเนาะครับเนาะ วิธีตีข้าวตีแบบใด วิธีกวาดลานเพื่อสร้างสถานที่เพื่อสิเอาข้าวขึ้นมาตี ต่อไปก็ให้รับชมว่าเพิ่นสิตีข้าวจั่งใดเนาะครับเนาะ
มื้อนี้ก็จะมาตีข้าวเนาะ เขาเขาก็เฮ็ดบ่อนตีข้าวเนาะยังบ่ทันแล้วเทื่อ <laughs> ก็ยังเฮ็ดบ่แล้วเทื่อเนาะบ่อนตีข้าว เกี่ยมเฮ็ดบ่อนตีข้าวเนาะ เราก็จะได้แล้วเนาะ ประมาณนี้เนาะเราเฮ็ดแล้วละบ่อนตีข้าว เมื่อเราเฮ็ดแล้วแล้วเราก็เกี่ยมเนาะ เกี่ยมจะตี ตอนนี้เราก็จะมาตีข้าวเนาะ มาเบิ่งกันนะว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบใดหั้นนะ เขาเกี่ยมหยังแด่หั้นนะ เขาเฮ็ดแนวใดเนาะ มาเบิ่งเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มตีเนาะ ก็จะยังบ่ทันได้หลายเนาะ ได้ส่ำนี้ ต่อไปเราเกี่ยมเบิ่งนะว่า จะได้หลายส่ำใดเนาะ ได้ประมาณส่ำนี้เนาะ ก็สิพาไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ แล้วเราก็สิมาตีต่อ เราก็จะมาพักเที่ยงเนาะ กินข้าวกินน้ำเนาะ มาเบิ่งว่าอาหารของเราสิแม่นหยังเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ
แม่รุยรุยจะส่งมันบ่สุ ได้ละ โยกจะมาเดียว
เราก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะ เราก็จะมา ไปต่อเนาะ มาตีข้าวต่อกินข้าวแล้วล่ะ เราก็สิมาเบิ่งว่า ตอนแลงนะเราสิได้หลายส่ำใดข้าวเราที่เราตีหั้นน่ะ เราก็ ใส่เป่ากำกำลังสิแล้วแล้วเนาะ
ตาดิ กัดตัดไอ้เปียด
กำลังสิแล้วแล้วนะ เดี๋ยวว่าได้จากเป่าเดี๋ยวจอกก็จะ มานับให้เบิ่งเนาะ YouTube เนาะ
เดี๋ยวเอิ้มหัวล่างเอาไปปลาไปเอ็มเดือดปลาตัว
เรามาเบิ่งกันเนาะว่าได้จากเป่าเนาะ
นี่รีบว่าสุดจื้อเด้แต่กล้วยแน่
ทั้งหมดเราก็จะได้สิบแปดเป่านั่นแหละ ประมาณสิบเก้านี่แหละเนาะ บ่ได้ฮอดสาวเนาะสิบเก้าเป่า สำหรับมื้อนี้ก็จะมีแต่ส่ำนี้เนาะ ไปตีข้าวก็ได้ส่ำนี้บ่ได้หลาย พบกับจ็อกกี้คลิปใหม่เนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อ
โบราณเยี่ยม